ครับ
วันนี้น้องคิน
น้องชิน
มา
รีวิว
รีวิวเกม
เกม
เล่นเกมกับป๊าป๊า
เล่นเกมแบบว่านี่
เล่นเกมวิ่งใช่ไหม
ใช่ดู
เรามาแข่งวิ่งกันนี่เรามีแผ่นแผ่นเกมแล้วก็โทรทัศน์
นี่
เราจะเราไม่ได้ออกข้างนอกบ้านแต่ว่าเราก็ออกกำลังกายในบ้านได้ มาเกมแรกเราจะแข่งเกมวิ่งกัน
หนึ่งสองสาม
อันนี้แข่งเกมวิ่งใช่ไหมลูก
เจ็ด
โอเคเอากี่เมตรเอากี่เมตรมีมีหนึ่งร้อยสองร้อยเอากี่เมตร
สี่ สิบ
เอาสองร้อยเมตรนะ
ไม่สิบ
สองร้อยเมตรมา
เอาสิบ
โอเคเตรียมตัว
หนึ่งสองสาม
อันนี้ของป๊าป๊าสีน้ำเงินนะของน้องคินสีแดงนะ
เดี๋ยวนี้อันนี้
ของ
น่าจะน้องเขียนป๊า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 
มาเข้าที่เข้าที่แล้วเตรียมตัวเตรียมตัว
สองสาม
หนึ่งสองสามวิ่ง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  วิ่งน้องคินวิ่งนำอ่ะน้องคินวิ่งนำป๊าป๊า เร็วเร็วขยับเร็ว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 ป๊าป๊าวิ่งนำแล้วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วน้องคินวิ่งเร็ววิ่งนำแล้วนำแล้วนำแล้วน้องคินนำแล้ววิ่งไกลแล้วไปไกลแล้ว วิ่งป๊าทันแล้วนะป๊าทันแล้วนะ ป๊าทันแล้วนะ เร็ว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 ป๊าทันแล้วนะ อุ้ยแพ้เลยอ่ะ ใครที่ใครชนะ
หนู ชนะเย้เย้
แกะอีกทีได้ไหม
พอแล้วขอ
ขออีกทีนึงอ่ะ
มาพอแล้ว
ขอแก้ตัว
ไม่
ขอแก้ตัวทีนึง ขอแก้ตัวทีนึงเอาใหม่เอากี่เมตร เอาสองร้อยหรือสี่ร้อย
มา สี่ร้อย
เอากี่เมตรนะสองร้อยพอ
สี่ร้อย
สี่ร้อยมันวิ่งนานนะ
เอาสิบ
เอาสองร้อยเมตรมา
สิบสิบ
สองร้อยเมตร เตรียมตัว
สี่สอง
เตรียมตัว
หนึ่ง
ป๊าป๊าข้างบนนะของป๊าป๊าข้างบนของน้องคินข้างล่างนะโอเคไหม หนึ่ง สอง
ห้า
ไปวิ่ง อ่ะอุ้ยอุ้ยป๊าป๊าวิ่งป๊าป๊าวิ่งเท่ากันอยู่นะเท่ากันอยู่นะ อุ้ยน้องคินวิ่งไกลอ่ะ อุ้ยมันนำไปไกลไม่ได้อุ้ยมันนำไปไกลอุ้ยมันนำไปไกล อุ้ยนำไปไกลไปแล้วรอด้วยรอด้วยรอด้วย รอด้วย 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 รอด้วยดิ โอ้ยแพ้แพ้อีกแล้ว
หนูชนะ
เหนื่อยไหม
เย้ เก่ง
เหนื่อยไหม
ไม่หน่อยไม่เอาหม
อีกทีไหม
ไม่หาหมูไม้
ฮะ
หาหมูไม้ป่ะ
ไหนบอกไม่เหนื่อย ไหนบอกไม่เหนื่อย
หาหมูไม้กันป่ะ
มามาแข่งผลไม้กันนะไหนบอกไม่เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอเหนื่อยมากเหรอ มามามาเปลี่ยนเกม มาเกมหั่นผลไม้ โอเคไหมครับ น้องคิงกด A แล้วก็กดฟันนะ กด A คือฟันโอเคไหม
กดไอ้คือฟันเหรอ
อ๋อยืน
เย้
อ่ะยืนขึ้นยืนขึ้น
เอาสิ่งนี้ครับ
อ่ะน้องคินอันนี้ เอาแล้วนะ
ก็
ฟันแล้วนะ
ฟันแล้ว
ผลไม้มาชออ่า น้องคินต้องฟันด้วยชออ่าโอ้ย มายังมายังกล้วยกล้วยกล้วยอุ้ยไม่ทันน้องคินฟันก่อนเอาไหม ระเบิดห้ามฟันอ่าแอดแอแอปเปิ้ล
นี่
เอาใหม่ห้ามห้ามฟันระเบิดนะอุ้ยสับปะรดอุ้ยไม่ทันอ่ะ
งั้นก็
เฮ้ยแอปเปิ้ล อ่า คนละอันคนละอันแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
หนูก่อน
โอเคมาต่อไป ระเบิดห้ามนะระเบิดห้ามฟันนะโอ้ยเก่งมากลูก อุ้ยแคนตาลูปโอเค อะไรอ่ะนี่อะไรกีวี เมลอนเหรอเมลอน
หายไปแล้ว
ไม่ได้อ่านอ่า อ่า ฟัน อ่า
ฟันก่อน
ระเบิดห้ามฟันได้ป่ะ อุ้ยด่านหนึ่งผ่านแล้วว่าตบมือไฮไฟ
เอาไว้
ไฮไฟ น้องคินกำลังฝึกโยคะนะครับตามคลิปเลยครับนี่ท่านี้ดูนี่
ทีเร็ว
เป็นไงครับ
เอามือขึ้นไปด้วยเร็ว
ทำโยคะเอาลอง นี่โยคะน้องคินครับ นี่ฝึกโยคะนะครับ
ผมมาตะคริวกินแล้วนะ
อือ ฝึกโยคะน้องคิน
เหนื่อยจัง
ท่าต่อไป ได้ยัง
ได้แล้ว
น้องคินน้องคินเตรียมตัวทำ
น้องคีนทำท่านี้เร็ว อ้าขาเร็วกางขา
กางขานี่แบบนะครับ เอาเร็วๆเขาเร็วๆโยคะเร็วท่านี้เร็ว
ไงอะ
นี่ น้องคินทำไงดูเร็วๆดูเร็ว
นี่น้องคีน
อย่างนี้น้องคินทำอย่างนี้เร็ว ทำแบบหมาม้าเร็วทำแบบหมาม้าทำเลยทำเร็ว แล้วแล้วเอียงตัวทางนี้น้องคินเอียงตัวทางนี้เอียงตัวทางนี้
ผมมาไม่ไหวแล้วว่ะ
หนูไม่ออก
ไปเรียกย่ามาเล่น
กางแขน ถ้าท่านกางแขนแล้วกางแขน หันหน้าไปฝั่งนู้นแล้วยกมือขึ้นแบบมาม้าเออหันหน้าไปฝั่งนู้นด้วยหันหน้าไปฝั่งนู้น หันหน้าไปฝั่งนู้นสิลูกกางขาก่อนเร็ว อะไรอ่ะทำไมยอมแพ้แล้ววะ ฮะ เหนื่อยเหรอ ดูมาม้าทำดิมาม้าทำได้เลยทำแบบมาม้าเร็วทำท่าดีกว่ามาม้าเลยเร็ว ยืนยืนขึ้น ไม่ใช่นั่นไม่ใช่
ไม่ไหวละโอ้มันเหนื่อย
หนูไม่
ว้าวน้องคินเล่นเกมเต้นเหรอครับ โอ้เต้นใหญ่เลยเหรอลูก โอ้เต้นเป็นจังหวะด้วยโอ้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  เหยียบถูกด้วยคินเหยียบถูกด้วยลูก
ที่มันเละไปหมด
ไป ไอ้